สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า Grow a Garden นะครับ มารอโหลดแป๊บนึง ผมแอบเล่น ผมเล่นมาเพิ่งโหลดมาวันแรกเอง โอ้โหกระบองเพชรต้นใหญ่มาก โอ้โห วันนี้ผมจะมา อย่างแรกผมจะมาทำสวนนี่ก่อน ต้นนี้ก็โตแล้วโห อ๋อยังโตไม่สุด โหกระบองเพชรต้นนี้ใหญ่มากเลย คุณผู้ชม ขอเก็บก่อน แล้วค่อยพูดถึงเนื้อหาคลิปนะครับ ผมขอลองเอานี่ไปขายก่อน นี่แบบนี้โห ส้ม ทุกคนน่าจะเคยเล่นแบบนี้กันนะครับ โอ้90,000โอ้แบบนี้มันดังมากเลยนะครับ มันแบบ มันเยอะสุดใน Roblox เลยอะ คนเล่น 4.4 ล้านตอนแรกๆอะ ยังไม่ถึงสัปดาห์เลย Blox Fruits ยัง ไม่เกิน2 ล้าน มีแค่1 ล้านเอง เอ้ย โห ของดี โอ้ พูดของดีว่ะ ปลูกตรงไหนดีนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคะโอ้โห โอ้โห ใหญ่เป้ง นี่คือเมล็ดที่หายากที่สุดในตอนนี้นะครับ นี่โอ้โห แชะ ถ่ายรูปเลย ผมจะปลูกตรงนี้นะ น่าจะต้องรออีกหลายวันเลย รดน้ำก่อน 2% แล้วเหรอ ที่เดี๋ยวค่อยรดน้ำใหม่ๆ จบคลิปดีไหมเนี่ย คลิปนี้ผมจะมาแบบ ตามหาเมล็ดที่หายากที่สุด แล้วผมก็ได้เจอแล้ว แต่เมล็ดนี้ก็ไม่ได้แพงที่สุดนะครับ ใครคุยอ่ะ ดูสวนเลย โห นี่มันต้นนี่ Candy Blossom นี่ครับ โอ้วันนี้เนื้อหาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ แค่จะมา หาเล่นเกม Grow a Garden นะครับ เอา อีเวนต์จะมาเหรอ โห ฟาร์มเพื่อนโอ้โหติดอะไรกันเนี่ย โอ้ก็โอ้ยมีพริกด้วยเหรอ มีกระบองเพชรต้นเดียวเองโตยังต้องโตเต็มที่ไปเหรอ โอเค ให้ทุกคนลองเดาก่อนนะครับว่าผมจะขายได้เท่าไหร่ผมเพิ่งโหลดมาไม่กี่วันเองน่าจะ5 วัน ไม่ใช่สิผม พูดผิดนะ คือแบบ ผมเพิ่งเล่นมาได้5 วันเอง ผมตอนนั้นผมยุ่งมาก ไปอัดคลิปอื่นอยู่ ทุกคนคิดว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงผมแปลกๆนะครับเพราะผมเป็นหวัดอยู่ ถึงเช้ามาก็เป็นหวัดเลย ผู้ชมน่าจะเห็นกับ สิ่งนี้แล้วนะครับนี่ ใหญ่เป้ง โหกระบองเพชรแบบนี้มันมีที่ไหน โอเค เก็บ ยังคงไม่ลืมนะครับที่ผมพูดว่าให้ทุกคนทายว่า ผมจะปลูกได้ราคาเท่าไหร่โอ้เริ่มโตแล้ว โตเท่าไหร่ นี่ 5% แล้ว รดน้ำสักหน่อย รดน้ำอะไรไปเนี่ย โอเคผมจะขายแค่นี้แหละ ไปละ โอ้800,000ดีอยู่ โอ้ซื้อมันเล่นไปอันนึงเงินหมดเลยเฮ้ย pepper พริก ได้ของดีมากเลยตอนเนี้ย พริกปลูกตรง ตัวยังเนี่ย ปลูกไว้ตรงไหนดีพริกเนี่ย ตรงนี้ละ โอเคโอ้ นี่มัน โอ้โหมาลีฟโอ้อีเวนต์นี้ดีมากเลยนะครับ ผมชอบเพราะว่ามัน ตอนนั้นน่ะผมเพิ่งเล่นน่ะผมจะเล่าให้ ประสบไทม์ไลน์ให้ฟังนะครับตอนนั้นน่ะ ผมเพิ่งเล่นน่ะแล้วก็ โอ้โหตอนนั้นผมยังมีเงิน หลักพันหลักหมื่นอยู่เลย แล้วก็ตอนนั้นน่ะวันที่2แล้วที่ผมเล่นเกมนี้ ได้เจอกับอีเวนต์นี้แล้วก็เก็บ มันเรียกว่าอะไรนะ มะเขือเทศอ่ะกับข้าวโพด แค่นี้ละแล้วก็สตรอเบอรี่ เนี่ย แบบนี้แหละที่ติดอีเวนต์นี่แหละ เนี่ย แสงตรงเนี้ย แล้วมันได้17 ล้านโหมันเป็นไปได้เหรอ คุณผู้ชม ผมว่ามันเป็นไปไม่ค่อยได้แล้ว หนึ่งอัน ถ้าอยาก add ชื่อผมก็ add ได้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ โหทำไมต้นของเพื่อนใหญ่จังเลย นี่มัน แอปเปิลหรือต้นสนเนี่ย จริงๆมันเป็นแอปเปิลนะครับ โอเคเฮ้ยนกคู่อะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไร นี่มัน สวนอย่างดีโห ก็ดีอยู่กระโดดได้สบายเลย แต่ผมสงสัยว่าคันนี้มันคืออะไร เอ้า กดผิด น่าจะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับที่เหมือนกับที่ผมบอกไว้ ตอนเริ่มคลิปอ่ะแค่มาดูสวนของผมแค่นี้เอง ผมว่าเกมนี้มันก็สนุกนะ แต่ก็เสียดายที่ดูบิ๊กสตูดิโอเขาซื้อไปอ่ะ ใครไม่เข้าใจคำว่าดูบิ๊กนะก็ search Google ไม่ได้นะครับ โตเร็วมากเลย รดน้ำต้นไม้ โอ้ ต้นนี้ปีนง่ายนะ กราบขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมจนถึงตอนนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดอะไรก็ได้แหละ เอ้ย เอาค้าง อ๋อ ไม่มีอะไร กด Subscribe ด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก จบ